เช้าวันนี้ที่ฮอกไกโด วืดโอ้โห หิมะเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ ตอนนี้บอกว่า-13 องศา ข้างนอกจะเป็นไงเนี่ย ขาวโพลนไปหมดเลย ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้พื้นจะลื่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แข็งเป๊กเลย10 -13 ผมพูดไม่ค่อยถนัดนะฮะ โอ้ มันหนาวกว่าที่คิดแต่ว่าออกมาแป๊บนึงไม่เท่าไหร่นะผมยังรู้สึกไม่เท่าไหร่ มันเกี่ยวกับลมหรือเปล่าเนาะมันเกี่ยวกับลมหรือเปล่า ก็นะฮะแต่ถ้าอยู่นานๆเริ่มหนาวแล้วเนี่ยเริ่มหนาวถ้าอยู่นานๆนะฮะผมว่าไม่ไหวแน่นอนนะฮะนี่ใส่เสื้อมาประมาณ3ชั้นแต่ต้องใส่เสื้อโค้ทแน่นอนถ้าไม่มีนี่ คงจะไม่ไหวอะโอ้โหหนาว เดี๋ยวขอกลับเข้าข้างในก่อนครับ เรามาดูบ้านที่นะฮะอยู่ในโครงการคือให้ชาวไทย4คนนะฮะบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย แค่เดินเฉยๆก็หนาวนะเดี๋ยวอิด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 เลยฮะ นี่ครับเริ่มเป่ามันก็ต้องโอ้โหคอยอดทนกันอย่างนี้เลย โอ้โห เพื่อความสวยงามต้องอดทนกันอย่างนี้เลยนะ ทุกคนกำลังเสียสละกันนะครับพ่นผงหิมะเพื่อจะเอามาปั้นเป็นรูปปั้นหิมะครับเลยต้องเสียสละกันหน่อยครับ